อง
ครั้งนี้
พฤษภาคมเด้อค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย
เขียนระบายันเรียกเขียนระบา
นพารวยก็อยู่ที่เดิมค่ะ
อยู่ในสมุด
เอาเขียนใส่นั่นนี่เขียนเลขพอ
มาเบิ่ง
จำแต่งใจน้ำนี่
จากพ่อจ้ำ
พญานาคก็อยู่นี่
เกิดอีหยังขึ้นมาเบิ่งน้ำกัน
โอ้ค่ะ
อยู่ในหนองนี่ล่ะ
เลิกขนาดนี้เนาะ
พญานาค ครอบครัวเนาะเขาพญานาคน้อยพญานาค
เพิ่นเพิ่นมาแบบใดค่ะ เวลาเพิ่นมา
ว้ายมาเป็นตัวล้วนนั่นเนี่ย
เลขทูบเลขทูบเอาบ่ค่ะพระอาจารย์เลขทูบจดน้ำรถเนาะค่ะ
ฮะ เอออยู่ตรงกันรถ
มามาเป็นตัวแบบนี้บ่ค่ะ
นี่แล้วแบบตูแบบนี้แล้วเนี่ย
โอ้
ปากกักซากนี่แหละเนี่ย
โอ้
แต่เรื่องอาจารย์เนี่ย
ก็เขาพรรษาปีบางหันละ
โอ้เพิ่นมาหาพระอาจารย์ว่าซั่นเป็นแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยมันเป็นงูงูไงที่เป็น
บ่ได้นี่
หัวน่ะ งูไง
คือเก่า
งูคืองูเหลือมเนี่ย
อาจารย์นิมิตบ่ครับ
มาในนี่
หรือมาหรือมา
มันหลับหลับตื่นตื่นนี่
โอ้ครึ่งรับครึ่งตื่นครับ
หลับตื่นตื่นนี่นะ
มาเป็นตัวเลย
นะเป็นตัว
เพิ่นมาว่าจังไดจ้ะ
ว่าประมาณนั้นเรามัน
โอ้เพิ่นบ่
มันเลื่อยขามกุดไปเลยดังแก๊ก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 มันนี่แต่เสียงคือเสียงสักยานที่
โอ้
ไม่นี่เนาะเลยขอลงมือไปค้ำเบิ่งหนักไหนมันคือถ้ามันงูก็จะเดินก่อนแล้วมันมาเห็นเกล็ดนี่สิเห็นเกล็ดข้างหลังมันหนักตัวนี้มันเลือดออกหน้าต่างบนเนี้ยพุ่นเขาไปทั้งน้ำปลาพุ่น
โอ้
มานี่แก๊ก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 ไม่หนักหน่อยไปเลย
เออ
ตัวน้อยๆมันซ้ำกับเป้งนี่ล่ะลูกมาน้ำก้น
โอ้
มีหนักสองตัว
ฝันบ่ค่ะ
มากับแม่มากับแม่บ่
มันกับเมีย
ครึ่งหลับครึ่ง
ที่มีนาคครอบครัวหนึ่งที่มีลูกมีลูกหน่อยสองตัวนาคอยู่นี่
ปู่ตาก็มาหาอาจารย์เรื่อยที
แต่ก่อนมาอยู่เดี๋ยวนี้เราบ่ใครมาหรอกปูน่ะ
ครับ
เราเบิดหมองไปเอาอะไรหรอก
เอิ้นเพิ่นติ
นี่จะผู้อื่นไปบ่
โอ้ยไปฮอดเมืองนอกพุ่น
โอ้มีแต่ผู้เซินไปเนาะผู้ใดก็อยาก
ฝรั่งก็อยากไปหาว่าไปหาฝรั่งพุ่น
เออ
ไปอย่างเดียวผู้บางใดเขาให้กินดีไปรถว่าเนี่ย
เพิ่นไปเพิ่นเนาะ
เออ
โอ้ตะกี้มาเรื่อยที่อาจารย์ปู่ตา
ไปเลยแต่ก็อยู่พุ่นก็หาก็อยู่ได้อยู่พุ่นแล้วก็บอกอยู่เรื่อยอยู่ตอนแต่อยู่โรงพยาบาลก็ได้
อาจารย์อยู่หนองบัวบานจักปีครับ
แปดปีนะก็อยู่หั่น
โอ้
มาอยู่นี่ก็ห้าปีกว่า
อยู่นี่ห้าปีแล้วสิโอ้อยู่หนองบัวบานปู่ก็มาหา
โอ้ยไปหาแต่กุดพุ่นแล้ว
โอ้ไป
บ่
นะ
อยู่พุ่นแปดอยู่พี่หาก็กินแปดหาคือเขา
ไปจำรับแต่นะ
เพราะว่าไปสมากแต่ก่อนเราเรากินเหล้าเนาะปูตา
โอ้ปู่ตาเรากินเหล้า
โอ้ยกินเหล้าครั้งนี้ปูไปก็ขึ้นไปเนี่ยเมาสุมือไปนอนน้ำโอ้ยกูนอนน้ำเด้อแต่กูยามมาฮอดเพื่อนเราซั่นผมนอนน้ำเมาก่อนดิโอ้ยเมาหลอกกันจะมาหากันเนาะคิ้วฮอดเรากันนั่นเลยฝัน
โอ้พูดอ่ะ
เมานอนติ่งต่ำเนาะได้ติ่งเฮาลงไปรถ
ครับ
โอ้
โอ้ยมันเมากันจะมาหากันมันว่าย่ำออกย่ำเข้าเข้าประตูเด้อพวกเนี้ยย่ำออกบ่ออกบ่ออกบ่ออกทางเก่าดิออกหน้าต่างพวกเนี้ย
โอ้
พวกเทพนี่
เทพ
อ๋อเสียงเปิดประตูนี่แอดเราฟังเสียงโอ้ยเกิดเปิดประตูเข้ามามีแต่นั่นเดียวแล้วว่ายังได้ยินเสียงว่าเปิดประตูคนนี้เปิดประตูเข้ามา เอาย่ำบอกนี่ไปทั้งบ่บ่ขึ้นของเก่าไปทั้งหน้า
ไปทางหน้าเลยที่เพิ่นบ่
คันเรามาเราสิไปจังซั่นปู
อืม
โอ้เทพนี่มามาแบบนั้นเนาะ
มาแบบนั้น มาสิบ่คือหมู่พวกเทพมานี่ เทพมานี่เขาบอกนี่เทพมามันสิเย็นนะ
ครับ
อืมเทพที่มาสิมาเย็นมันสิเย็นเป็นคือลมบีบีนี่คือเฮาเปิดพัดลมใส่น้ำแข็งนี่สิเย็นเป็นสิเย็นมาเลย เป็นจังซั่นพวกเทพมา อันเกียรติเอาคันผู้เจ้านิมิตคันเทพพวกเทพไปหานี่มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าพวกนั้นบ่แม่นเทพ อันพวกกันที่มาหากันบ่เย็นนะ
โอ้ครับ
เทพผู้เทพคือพวกพุ่มสั้นจ่าตุ่มเพิ่นว่าพุ่มจันจะตุ่มผู้ตายหรือพุ่มจันจ่าตุ่มกันไป พุ่มมานั่งจ่าตุ่มนี่พุ่ม สองพุ่มนี่เพราะว่าพุ่มพวกขึ้นไปพุ่นเขาสิบ่ บ่ใครมาอยู่น้ำเฮาหรอกพุ่มสั้นสูงขึ้นไป
อ๋อนี่เพิ่นยังอยู่กันบ่ทันสูงปานใดครับ
แต่พุ่มมานั่งพุ่มจ่าตุ่ม พุ่มพุ่มสั้นพวกนี้สองสั้นนี่ พุ่มสั้นมักมวนเขาเอิ้น มักมวนเอาตัวแนวมวน
มักฟ้อนมักล่ำบ่อาจารย์
มักมวนรถ มามักมวนมันจะเป็นยังไงมักมวน
มียาสูบบ่มียา
อ้าวยาสูบ
ยาสูบมีคนมีบ่บาดนี่ตะไว้เจ้ามีบ่
ตะไบมีบ่ โอ้ยปูอยาก
หาเราหรอก
มาพอดีนี่อาจารย์อาจารย์
สั้นเหรอจะสูบยาแห้งหลายว่าสั่นว่า
บ่มีไผมียาด้วยวันนี้
ก็มาหาหุ่นแล้ว
อยู่กับมหาว่าสั่นค่ะ
โอ้ยาสูบมีแต่อยู่นำมหาว่าซั่น
ปูเดียวก็เด้อปูอดเอาเด้อ
อดเอาเด้อปูเพิ่นไปหายาสูบอยู่ค่ะ
อดเอาเด้อปู
โอ้ย
ลูกหลานก็บ่ได้เตรียมมาแล้วปูเอ้ย
โอ้ยก็บ่ฮู้เนาะว่าปู่สิมาสูบยาอยู่ไกลปานนี้เนาะ
บ่ไกลดอกก็เล่าก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ ปูอดเอาเด้อปู
ก็ย้อนว่าอาจารย์เราว่าปู่มาอยู่แล้วว่าซั่นบ่มาโดนแล้วว่าซั่นเราว่า
เว้าถึงกับมาเนาะปูเนาะ มื้อนี้ปูมาให้โชคให้ทรัพย์ลูกหลานแน่เด้อปูเด้อ
อาจารย์ไปเอายาแล้วบ่
ไปแล้ว
หายจักหน่อยเด้อปูเด้อ
ก็บ่ได้เตรียมแล้วปูเอ้ยลูกหลานก็
ลูกหลานก็บ่ได้เตรียมไว้
ผ้าพญาเตาผ้าประจำมาอ่าประจำเอื้อนมาผ้าพญาเตามาปล่อย
ขอโทษหลายๆเด้อพอเอ้ยมื้อนี้บ่ได้เตรียมมีเรียนนะ
เตรียมเตรียมคันดอกไม้ก่อน
โอ้ ขันดอกไม้
ขันดอกไม้ไปเจ้า
อันนี้ก็บ่ได้ตัวนี้
ปูมาจังไดปูสิมีแนวบอกลูกบอกหลานบ่ปู
โอ้ยมานำซื้อมานำมานำ
โอ้
นำมาปูมาน
เออกูย่านสูย่านสูบ่จากมาเรียกอยู่นี่อยู่เรียกบักจำเอามานำมันอยู่มันมาอยู่นี่
โอ้สาธุ
ำเด็กอยู่น้ำประจำว่าสั่น
โอ้ย่านลูกย่านหลานบ่เข้าใจเนาะปู
โอ้ยสูบ่มียาสูบ่
เอาเอาเอา
เพิ่นกำลังไปเอาอยู่ครับ
น่าถือ เอายามเล่าขึ้นให้เล่านี่
เก้าเก้าอี้มีบ่เก้าอี้ เก้าอี้ก็บ่มีขนาดที่เรานั่งเลยเนาะบัดเนาะ โอ้ อีพอนำมาพอดีครับอีพอเพิ่นนำมาเพิ่นยันบ่ฮู้จักเลขครับเพิ่นว่าเลขอยู่นี่ว่าซั่นว่า
อีอีพอเรานำมาย่านลูกย่านหลานบ่เห็น เพราะว่าพอจำเอามานำอยู่ตัวเลขว่าซั่น เราก็เลยนำมาบอก
ย่านย่านลูกย่านหลานบ่เห็นเห็นบ่ได้ว่าซั่น
กำลังหายาสูบอยู่พอเอ้ย
หาจะเข้าเด้อพอเด้อ
อาจารย์เราไปหายาสูบอยู่
ลูกหลานก็มาน้ำกันกับพ่อจำ
สูคือบ่เตรียมมานำสูคือบ่เตรียม
โอ้ยเจะปูจะมันขอโทษหลายๆเด้อ
ขอโทษปู่หลาย ๆ เด้อปู่ ลูกหลานก็จะแม่นลืมจุดนี้
อย่าสูบอย่าสูบอย่าสูบ
คุณแม่มียาบ่
เออ
โอ้ขอขอคนเด้อปูเด้อ
เพิ่นไปหาอยู่ว่าซั่นค่ะ
มายามผู้โสดมายามผู้โสดมาหากันซื้อดอกมาหากันมาหากันมาหากันซื้อดอกลูกหลานลูกหลาน
โอ้
ปูอย่าเพิ่มศูนย์ให้ลูกให้หลานเด้อปูเด้อ
เออกูก็สวนอยู่ล่ะสูบ่เตรียมหยังมาพร้อมเออ
จะมันขอโทษปูหลายๆเด้อปูเด้อ มาก็มากับพ่อจำนั่นล่ะบ่ได้เตรียมดีๆแต่ว่าเอาพญาเต่ามา ปล่อย ขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วก็ว่าสิ พากันมาได้ตัวเลขแล้วก็ว่าจะกลับนะครับ ว่ากับเป็นความปูสิบ่มานะครับ ได้กับเป็นปูมานำอยู่กับขอโทษหลายๆเด้อ จะถือสมถือสาลูกหลานเด้อปูเด้อ
บักน้อยๆมันบ่นมากบักน้อยๆมันบักนุ่งผ้าเลี้ยงหั่นน่ะ
กำลังมาปู่
กำลังมาครับ
ลูกหลานกูตัวหันลูกหลานกูมันบ่ทันมาบ่
ครับเราไปเอายาอยู่ครับ
เดี๋ยวเห็นไว้ไว้อยู่พุ่น
กำลังไปเอายามาอยู่
มาแล้วมาแล้วกำลังยังมา
ยังมาโอ้
มันมาอยู่นี่กูก็นำมันมาอยู่ลูกหลาน ลูกหลานบริวารนี่ล่ะลูกหลานบริวาร
ไฟอย่างน้ำมาปะล่ะ
ไฟหลายอยู่
โอ้ไฟหลายอยู่
ไฟมีอยู่แต่ยาบ่มี
ยามี โอ้ยบัดถือบ่คุยคนสูบยา
คือยากแต่สูสูคือทุกข์คือยากแต่
โอ้ยย้อนทุกข์ย้อนยากนั่นล่ะปู่เอ้ยให้เอาคักๆเด้อปู่งวดนี้
ขอโทษหลายๆเด้อปู
สูมาสูก็บ่เตรียมบ้านเตรียมยามาเตรียมบ้านเตรียมยามา
คันบาดนี้ลูกหลาน
บักจำไปใส่สูก็เอาไปนำเพราะว่าปูป่าก็ไปนำมัน
บาดนี้สิได้เตรียมเด้อปู่ต่อไป
ต้องเอาติดกระเป๋าไว้พร้อมบาดนี้
จ้า
โทษซ่านี่เนาะ
ไปดูตาน้ำน้ำไป
สูบ่มีขาบ่สูก็เลี้ยนเตะ
เรียนแน่พ่อใหญ่
สูอยากได้สเล็กได้มือนี่บ่
แล่นแล่นแล่นไปแล้วปู
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปสองคนแล้ว
ย่ามอยากได้สูก็อยากได้น้ำกู
แม่นแม่นละปูเอ้ย
โอ้ยว่าจังไดให้ลูกให้หลานก็สิได้ว่าล่ะเด้อย่อมล่ะเด้อปู่
ก้อนลามข้ามยา
ลูกหลานล่ะหลุด บ่เก่งความคิดหลุดบ่ทันปู่จักเที่ย
มันเป็นตะไดกูก็เขาให้ตัวมันเป็นตะไดนะ
จ้าสาธุ
เลียวเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าจ้าจ้าสาธุปู่
อย่าให้กูได้บอกหลายเที่ย
จ้า
มันมีผู้มียาจะค้นบ่หันนาอยู่สร้างอยู่หันก็ได้
เพิ่นก็สิมีอยู่นั่นล่ะ
สูบยาให้ดอกสร้าง
บ่มีสร้างก็ได้
อืมเนาะเนาะเนาะกูมายามก็บ่ได้สูบบ้านสูบยาเนาะ
มาหาก็ไปข้างนอกก็เลยบ่มียาสูบอย่างนั้น
น้ำนี่มีไปใช้น้ำ
อีน้อยๆมันก็มาว่าจ้อยๆอยู่เนี่ยอีน้อยๆก็ได้
โอ้ยขน้อยบ่รู้จักหยังดอกอีพ่อ
นี่แม่มีน้ำบ่แม่ น้ำขวด
น้ำขวดไม่ปู่เฮาจะเอ้
น้ำขวดใหม่ๆเด้อ
น้ำใหม่เด้ออีแม่
อยู่จ้ามาแตะปาน้ำ
โอ้คุณแม่เราไปเก็บเห็ดเราบ่ทันได้นั่นเรา
อืมกูอยากสูบยาแห้งก็ได้ยินกูอยากสูบยาแห้ง
ได้อยู่ดอกปู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
ปูมาแล้วมาแล้ว
สูบยา
เอาเล่นเล่นเล่น
สูบยาแล้วกูก็สิไปดอกสูบยา
กินน้ำก่อนเด้อปูเด้อกินน้ำก่อนเด้อ
เออน้ำกูบ่กินกูอยากสูบยา
ปูเราสิกินสูบยาสั่น
โยโจโจมาแล้ว
กูว่าอยากน้ำกูก็ว่าอยากน้ำมันตัวกูว่าอยากสูบยา
อีกแล้ว
โอ้แม่นความปูว่า
แล่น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 
เมิดไว้ดิ
เออเนี่ยเหมือนที่นั่นพาสูบเก่ามาไว้นี่กอกกันกอกยาข้ามมากันน่ะ
คุณแม่
เฮ็ดจักเที่ยบ่อยู่เนี่ย
เออเด้อแม่เด้อบัดนี้
ตั้งแต่ปู่โสดพุ่น
ปูโสดยังมาเอามาไว้นี่
โอ้ยบ่ฮู้จักเนี่ยพ่อใหญ่เอ้ยลูก
นะหูจักบ้านนี่หูจัก
อืมเอาไว้ชั่วโมงเด้อคุณแม่บาดนี้คุณแม่
เออ
ต่อต่อ
ให้มึงหูจักให้มึงหูจักเอามาไว้นี้ข้ามมากกอกยา
สาธุขน้อย
จื้อไว้มึงบ้านนี่จื้อไว้
จื้อไว้
จื้อไว้จื้อไว้มันคือต่อซ่าใช่ปะกันเนี่ยเนาะ
วันศีลบ่พอเอามา
ทุกวันศีลเด้ออีแม่ จ้าเอามาไว้นี่เลย
ปูอยากสูบยาแห้ง
เอาต่อไปเอาจุดอีกจุดอีกจุดอีก
อย่าเฝ้า
ตัวมาโลด
โอ้ต่อไปรวดว่าซั่น
ผู้ผู้พันยากับพวกเปลี่ยน
เจ้ายังสั่น
พันแล้วบ่เคยเห็นปูเนาะบ่เคยเห็นปูลงเนาะ
บ่เคยนี่เต็ก
โอ้ลูกหลานกันลูกเท่าว่าถึงการปู่เอ้ย
จุดให้เราจุดให้เราเลยเอาสูบแล้ว
มันก็ดูเท่าบ่ถึงการคือว่าน่ะบ่ได้เตรียมมา
เอามาไว้นี่เด้อบาดนี่เด้อ
เจ้าค่ะ
เออมึงอยากร่ำอยากรวยสู้อยากห่างอยากมีสารากูก็เสียสู้แล้วกันสู้เฮ็ด ตามกูว่า
สาธุ
จุดไฟจุดไฟต่อไปจุดพุ่นนะ
มาก็มาไหวซื่อๆพอเอ้ยมาแต่มือแต่ตีนมือ
นั่นล่ะมึงฝึกกันน่ะ
ใส่เก่าเท่าใส่หัวโหลดมันบ่ฮู้จักหยังนี่แล้วพอเอ้ย
มึงฝึกมึงฝึกมึงสลาดบัด
สิได้สละแต่ละคันพ่อว่าบาดนี้
มีแห้งบ่ปู
โอ้ไข่เนาะไข่ไข่
โอ้ไข่แล้วบัดนี้
ติดบ่พ่อไว้
ติดอยู่ติดอยู่
ลูกถือน้ำคนแน่จะเถื่อพ่อเอ้ยเงินค้ำกับเดียว
มึงถือก็ยังมึงบ่กินบ่ทานนี่ยังมึงมาบวชซื่อ
เมียนอยู่ไหนพ่อเอ้ยบ่มีเงินแค่ซี่มีแต่ตัว มีแต่โตกับหัวใจซื่อๆเงินก็บ่มีแล้วพ่อเอ้ยเพิ่นให้จังได้กินได้พอกินน้ำพระเพิ่นลูกก็ได้ เพิ่นให้ค่อยได้
สูมาอยู่นี่กันสูปฏิบัติบ่ได้สูก็สิเป็นเพศ เอ่อมาอยู่น้ำพระกินข้าวพระกินข้าวญาติของโยม ให้สูปฏิบัติเอาทำเอาเฮ็ดหยัง
โอ้ย เป็นไดล่ะพ่อเอ้ย
มีแห้งหรือบ่ปูบัดนี้
เฮ็ดเอาเด้อแม่บาดนี้คืออีพ่อเฮาเว้า
อยากได้เงินก็บ่ได้แล้วบ่ได้กินน้ำทานน้ำเพิ่นบ่มีเงินทานอีพ่อเอ้ยคันพ่อให้ก็จังสิได้ทานอยู่นั่นล่ะ
จุดเองนะแต่ว่าจุดของเรานะ
ติดอยู่ติดอยู่
โอ้ปูหิวยาครับ จน
บัดนี้ต้องซื้อใส่รถไว้บัดนี้
โอ้ยพุ่นแล้ว
คันยามข่อยซื้อแล้วข่อยไปอันดอนปู่ตาข่อยก็เอาไปให้อัน พ่ออันอีหยังก่อ
ไปแล้วปู
ไปแล้วครับ
ปูไปแล้วค่ะ ปูสูบยาแล้วปูไปแล้ว
มาจังเลยนั่นแหละอาจารย์ไปยังไงล่ะ
ไปใส่บูเรา
เรียนหนี
เอาน้ำมา
นี่น้ำนี่น้ำเจ๊
พี่น้ำเย็นๆอันอาจารย์เราออกมา
เออเอาแล้ว ว่าไปใส่บุ
เรายันเรายันติดตาเราบ่
ไปแล้วนะครับ
มาแล้วย่างก่อน
ย่านให้
ยันให้ยันปูให้
ปูแล้วมาย่ำนะครับเอาตัวเลขมาย่ำนะครับ
ปูแล้วว่า
ปูได้นำมานะครับ
ปูน้ำมาบอก
นำมาบอก เลขที่พ่อจำเอามาเนี่ยนะครับเพื่อกับ YouTube ว่าซั่น
ก็สิน้ำมานี่ย่านลูกหลานบ่เห็น เพราะว่าเลขอยู่น้ำพอจำว่าซั่นนี่ล่ะค่ะ
เขียนไหมเอายอดมาดู
นี่ล่ะตัวเลข
ตัวอะไรอีกวะ
บ่แล้วว่าเลขอยู่นี่แล้ว
เลขอยู่นี่แล้ว
เลขมันถึงแล้ว
เลขมันถือแล้วอยู่อยู่ที่พ่อจำเอามานี่ อยู่ในนี่ล่ะ
น้ำเย็นๆให้ปูแล้วมีแห้งนะ
แม่น้ำแน่ลูกหล่ะ ยันให้แม่น้ำแน่ ตาเด็ก หยอดน้ำเพิ่น
เลขอยู่ในนี่ล่ะนี่ อยู่ในที่พ่อจำเอามานี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เรานำมาบอกเราว่าย่านลูกบ่ฮู้จักมาย่ำให้
มาย้ำให้ เพราะว่าพ่อจำถือมาตัวเลขนะ นี่ล่ะคือพ่อจำถือมาพันมาจุดธูปพันได้ห้าเก้าแปด
ตรงกัน
ตรงกันเลยนี่ นี่กับหนึ่งเก้าห้ากับแปดห้าตัวนี้ ตัดเลน
เลขยอดเงินก็ตรงกัน
เลขยอดเงินก็ตรงกันกับตัวหนึ่งเก้าเจ็ดนี่ดีเนาะตรงกับตัวนี้เนาะ
มันเจ็ดเก้าหนึ่ง
อันนั้นเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งเก้าเจ็ด
เลขยอดเงินเรามาว่างไว้ดูน้ำกัน
เออปุ่นปุ่นเอามาว่างพี่
มามาเอาบัดนี้
โอ้ยแม่ขาวแม่ซี่เอ้ย
เอา
อาจารย์เอาไปแล้ว
ใส่ล่ะ
เนี่ยเอา
ก็อย่าไปถือซ่าเราเด้อ
เนี่ยมาเอาเนี่ยเห็นว่านี่
ตัวใดพ่อไว้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเอานี่มาเอานี่
ไปเห็นยัง
พ่อจำนั่งก็หัน
ของพ่อจำนั่งตัวใดเนาะบาดนี้ตาเจ้าเอาสิเจ้า
เก้าแปดตัวนี้นี่แปดนี่นี่เก้านี่
เก้าห้า
เก้าหางเก้าแปดเขาว่าเก้าแปดแล้วนี่เก้าแปดนี่
ตัวเลขแล้วครับ
เห็นบ่
ตรงปูเพิ่นนั่งพิงตัวนี้
แล้ว
เก้าห้าตัวนั่นน่ะ
เออเอาคำพูดเห็นหาเก้าหาผู้ใดเห็นแปดเก้าแปดเด้อ
มันก็เป็นตัวเลขในทูบ
เออมันตัวเลขเดียวกันนั่นนะเดียวกันนี่นี่นี่
นี่นะครับคลิปที่
คลิปนี้นี่เป็นคลิป
นี่เด้อค่ะ
นี่
นี่
เก้า
ตรงปูเพิ่นนั่ง
แปดกับห้านี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่
อืม
ก็เบิ่งจังนึงก็เป็นแปดคือละวานล่ะ
เก้าแปดเก้าห้าเด้อ
เบิ่งอยู่ในคลิป
เห็นอยู่ของห้อย
เก้าแปดเก้าห้าคือละวาน
เก้าห้าเด้อนี่
ปูนั่งวังนึง
เก้านี่แปดนี่
โอ้เราก็มาสังเกตเนาะ
เอาเรายางมาจั่งใดบุเราหลุดมาเห็น
คอยสิมีเส้นทั้งสี่
โอ้ปูเรานางพิงอยู่นี่เนาะ
โอ้
สิมีเส้นทั้งสี่รถ
ก็เป็นเลข
เอาเอาเอา
เอานี่เบิ่งเอารถเด้อ
เอาเบิ่งเอาครับผู้ใดตาดี
เนี่ย
ใช่ป่ะ
นี่นี่นี่เห็นบ่ปูนั่งเมื่อกี้นี่
นี่เด้อตัว
นี่คือจำนวนเงิน
จำนวนเงิน
แปดกับห้านี่ละตัวนี้บ่แปดกับห้า
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง
นะครับเลยก็ไปร่วม
เป็นตัวเลข
เป็นตัว
เดียวกันกับพ่อจ้ำเอามาคือเก่านั่น
ชัดบ่
พ่อใหญ่สอเห็นตัวใด
ครับเป็นเก้าเป็นแปดน้อยเนาะ
บ่แปดกับห้านี่ละครับแต่ว่าเห็นแปดนะชัด
แต่แปดแปดชัดอยู่แล้วล่ะแปดเนี่ย
ชัดอยู่แล้วเก้ากับชัด
หาก็ชัดอยู่ครับหาก็ชัด
เก้ากับชัดชัดเบิด
นี่เห็นหัวหาอยู่ครับ
เก้าแปดห้าตัวเดียวกับเลขทูบเด้อ
ตัวเดียวกันบ่
ตัวเดียวกันนะท่านพ่อไว้เห็นเป็นตัวเดียวกัน
พี่น้องเด้อ
มั่นใจเด้อ
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เลขทูบห้าเก้าแปดตัวเดียวกัน
แปดห้าห้าแปดนะครับ
ตัวเดียวกันเด้อ
โอ้เลขตัวเดียวกันกับเลขทูบเด้อค่ะมองพ่อจำมองปูมาลงพ่อจำเมื่อกี้
แม่นแม่นครับแม่นเลยครับชัดเจนนะครับ
เป็นตัวเดียวกันเลย
สำหรับไทย
ห้าแปดเก้าชัดๆค่ะ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนตัวเดียวกันค่ะ
แม่เดี๋ยวเพิ่นอันนี้กัน
อยู่ที่
ก็เขียนไว้น้ำปูเลย
วัด รอยพระบาทนะครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขียนตัวบัก
ขอให้
เชิญเชิญ
เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในงวดวันที่สองพฤษภาเด้อค่ะ
นั่งอยู่เมื่อกี้
ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคดี เพราะว่าตัวเลขมันเข้ากันหลายโตค่ะ
เข้ากันได้ครับ
เข้ากันกับพ่อจ้ำออกมา เข้ากันกับเลขทูบที่ ที่ใต้อยู่นี่ที่พ่อจ้ำขออยู่หน้าไอ้องค์ปู่นี่ค่ะ แล้วก็พ่อไว้ก็ไป พ่ออยู่ไอ้
นี่ครับ
ตรงเพื่อนเดินยังตรง
อ่าตรงนี้หัวเข่าครับ
หัวเข่า
ใต้หัวเข่าพระ
พระพุทธรูปทองคำนี่
ทองคำนะครับได้
ก็เก้าแปดห้าเก้าห้าแปด
เก้าห้าแปดมันเป็นตัวเดียวกันเลยครับเลขสามชุดอยู่นี่ครับเป็นตัวเดียวกันหมดเลย
ค่ะ
อ่าสลับไปสลับมาซื้อเอาเอา
เป็นตัวเลขตัวเดียวกันกับเลขทูบเด้อค่ะ
แม่ขาวอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังพอค่ะก็แฮงบ่ฮู้จัก
เรา
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับถ่ายคลิปนี้นะคะ
แฮงบ่จักว่ามาหลวดพ่อเอ้ย
พ่อจ้ำนะคะ ปูกับ